You are my cinema, I could watch you forever. Action, thriller, I could watch you forever.
สวัสดีด้วยในวันนี้เรามาอยู่กับรายการ RPG Gamer วันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft Review Server นะครับหรือ Minecraft Server Review นะครับหรือว่า Minecraft Review Server ทุยอันเดียวกันนะครับมาเรามาอยู่กับ เซิร์ฟ Toy My Toy Server นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นะครับกูยังไม่ได้นอนเลยนะ ก็นะโอเคนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟที่แหลมอยู่นะครับ โอเคใส่ก่อน ตอนเราเกิดมาแรกๆ เราจะ regen ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วพอรีอะไรเสร็จแล้วเราอินสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้กด logout ออกนะ กดอย่างนี้นะดิส แล้วก็ค่อยเข้ามาใหม่นะ เพื่อเป็นการทำให้ของไม่หายนะครับ อันนี้แอดไปโอ้โหแอดมันเยอะจังวะ ห้ามเอาของมาโยนแจกเล่น ห้ามทุบบ้าน อันพบเจอ ขังคุก1 ชั่วโมง ห้ามสร้างบ้านลอยฟ้า เจอลบโอเคนะครับ กดก็เท่านั้นนะครับ อะไรเนี่ย อะไรเอ่ย อันนี้คือไปสนาม PVP คำสั่งวาร์ป วอลช็อปไปที่ช็อป ไปที่เก็บ EXP ไปตีผีกูสงสัยเหยียบแล้วได้อะไรเนี่ย โอ้ยินดีมันขึ้นเลย ขึ้นเลย กูขึ้นเลย ส่วนนี้ก็คือแจกของนะคือไอเทมนะ กูมีอยู่แล้วนะ ส่วนข้างนี้ก็ลองของกินนะ ถ้าเป็นกูกดข้างบนเนี่ยแหลมเป็ด กดข้างล่างก็ได้วะมันต้องกดแบบนี้ชาวล็อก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  โอเคกูเล่นตลกพอแล้วนะครับ โอเคเรามาต่อกันนะครับ ก็ อันนี้ก็คือ free item นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือจุดวาร์ป ไปเราไปต่อ ส่วนอันนี้ล่ะ ก็คือ VIP นะครับแนวยศ VIP ก็นี่นะครับ มีหมดอะไรเนี่ย VIP สามารถบินได้ อันนี้ Super VIP ใช่ไหม ไม่ตาย ซ่อม บ้าน5 นาที อะไรเนี่ยคำสั่งทูอันนี้ก็ Super VIP นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เงินอะไรวะผงหินแดงนะเติมเงินได้ถ้า เท่าไหร่โอ้โหมันพิมพ์ว่าเท่าไหร่ก็ไม่นะไอสัตว์ท่าไหร่ ส่วนนี้ก็ผงหินถ้าทำรายได้โอ้ แลกโพ โอ้แลกเลเวล 300ได้เงิน 300,000 ในเกมนะครับ โอเคนะครับ ก็ใช้ได้นะ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย กด X โอ้โห แมปมึง เอาแปลว่ามึงอะไรเนี่ย ไปสร้างบ้าน ช็อป อาจจะ ไปดู อ้าว นี่มึงยังไปให้กูได้อีกนะไอ้เหี้ย โทษนะครับที่พูด ร้านขายไข่ ไข่ เป็ดพะโลโอดิวโด ทุยไม่ใช่ อันนี้อะไรเนี่ย admin shop เอ้ย hot shop diamond diamond โอ้โห มึงขายชุด diamond งี้เลย กี่บาทวะ แม่ง200เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ ทับ money เพื่อเช็คเงินนะครับ โอเค มี30บาท อันนี้คือประตูนรกเราไม่ไปอยู่แล้ว ไม่ไปแน่นอน อันนี้ก็ ที่ไปนั่นเนาะ อันนี้ก็คือของฟรีนะครับ กูว่าแล้วมึงต้องใช่ กูว่ามาโด โด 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 เอาไม้ขาวมาอัน ไม้ดำมาอัน โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ไฟโด โด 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 ไม่พอ กูต้องโด กูต้องโด ส่วนนี้ล่ะ อันนี้คือกิจกรรมหาของนะครับ ก็1ใบไม้3ชนิด ชนิดละ20อันพ่อมึงตาย ดาบทอง4อัน เค้ก5อัน ไอโฟเดียน โอ้โห เก็บเวล หัวใส่น้ำ กิจกรรมมึงช่าง เอ้ย อันนี้ล่ะ กิจกรรมประตูนะ เอ้ย ประตูกิจกรรมทุยไอ้เหี้ย ส่วนนี้ก็น่าจะเป็น แลกของ โอเคนะครับ สำหรับเซิร์ฟนี้ก็สวยนะ ดูดิ เป็นวัดด้วยนะ โอ้ แม่ง เอ้ย แล้วมันมี texture อันนี้คือ GM นะครับ มันไม่เขียนแอดมิน เมื่อกี้เขียนแอดมิน ตอนนี้มันเขียน GM โอ้ ขอโทษนะครับ แอดมินที่พูดแบบนี้นะครับ ก็คือ ผมเห็นเมื่อกี้เขียนว่า ส่วนนี้ก็คือ shop นะครับ นี่ก็คือ ผง คือ protect นะครับ แล้วนี่ก็ของครับ แล้วทำไม อ๋อ นี่นะครับ เป็นบล็อกเลยนะ ตามบล็อก ส่วนนี้ก็คือประตูวับ โอเคนะครับ เราไปที่อื่นต่อกันนะครับ เซิร์ฟนี่มี texture ให้ด้วยนะ โอ้โห โอ้โห ห้ามสร้างบ้านลอยฟ้าอะไรวะนะ ว่า คือ เท่ชิบหายเบย เฮ้ย ถ้าโดดใส่เลือดลดไหม เราต้องลองฮะ เรา เด็กขี้เหมือน ลดซะด้วยแสบ อ๋อ ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย เอ้ย เจอดาว เอา ตีกูทำไมเนี่ย เอา นี่นะครับ มันมีพวกเกียร์นะครับ จำไว้เลยนะ ไอ้นั่นนะ ผมประจานเลย กูอัดอยู่ มาตีกูเฉยนะ มึงเป็นใครอะ โอ้โห กูอัดอยู่แน่เนี่ย กูเอาต่อนะ เดี๋ยวแม่งตีกูตายอีก แล้วมาต่อกันนะครับ โอเค กูโดดใส่ลาวามา มึงตีกูเฉยเลย โอ้ไอ้เหี้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อะไรวะ ส่วนนี้ก็เป็น ซื้อหรือขายวะทำไมแม่งแพง admin shop น่าจะเป็นทั้งซื้อทั้งขายได้ ไม่ลองไม่รู้กดที่ขวาคือเราซื้อกดที่ซ้ายคือเราขายโอเค อันนี้ก็ขอต่อไปเราไปตรงนู้นเลยเอ้ยอะไรวะกูเบื่อบักหานี่ได้มาเกลียนกู ส่วนนี้ก็เป็นเรือนะครับก็สวยดีนะ ทำไมมันเป็นน้ำวะ อ้าว อ้าวมึงบ้าหรือเปล่ามาออกกล้องกูเนี่ยโอ้ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ร้านค้าไข่นะโอ้โห ใครจะซื้อไข่ของมึงวะเนี่ย โชว์พาวะ เฮ้ย นี่นะครับร้านขายไข่ก็โอ้โห กากว่ะสัตว์ โอ้โหโทษนะครับที่ต้องพูดคำหยาบเมื่อกี้มันก็ชกผมอะโอ้แม่งเถื่อนใช่ไหม โอ้ขายไข่ฟองละ200แล้วทำไม PVP อ๋อตรงนั้นเป็นโซน PVP นะครับส่วนตรงนี้ล่ะ อ้าว นี่กูว่าเคยมาไงไม่รู้ <laughs> คุ้นๆว่ะ ไปดูนะฮะ โอ้ย จี๊ดเลย ไม่ยอมมันไปต่อ นะครับเอาอันนี้เป็นร้าน แลกของใช้แล้วนะครับ มึงแลกไงของมึงวะ โอ้โห ว่าใส่ได้ไหม ไม่เห็นได้เหี้ยอะไรเลยเฮ้ย ก็จะเดิน กูคงไม่ขึ้นถึงชั้นสุดท้ายหรอกไอสัตว์ลงเอ้ย โอ้โหผู้ร่วมรายการเรานะครับก็แม่งเดินติดเมื่อกี้มึงยังฟันกูอยู่แต่ตอนนี้มึงเดินตามกู โอ้แม่งเกรียนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นวัดนะครับ โอ้แลกของเหมือนกันนะครับผมอยากได้ นี่ โอ้ไอสัตว์มึงบวกขนาดนี้เลยเหรอ นี่มึงเอาแค่เลสโตน โหไอสัตว์ เกรียนสัตว์ นี่กูเอาแค่ดาบเล่มเดียวขุดได้ทุกอย่างเลยเหี้ยโอ้โหนะครับเซิร์ฟนี้ก็สุดยอดจริงๆขอเขาแรงจริง เอ้ยจริงๆนะ50อันนะต้องแลกได้ diamond อันหนึ่งนะเอาความจริงกูมาแลกเอาอันนี้ดีกว่า โอ้โหไอสัตว์เร้าใจนะครับ ส่วนนี้ล่ะ กระจก1อันได้นะโอ้นี่มันที่ตกปลานะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะมาตกเราต้องตกในนี้ <laughs> นะครับเอ้ยแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนไงวะ อันนี้ diamond อ๋อถ้าเราตกปลาได้แล้วเราจะได้ diamond นะครับอันนี้ล่ะ ห้ามถ่ายรูปห้ามให้อาหาร โอ้โหมีให้อาหารด้วยเหรอ โอ้โห แหลมไอ้สัตว์เท่ <laughs> เท่สัตว์เดี๋ยวเราเข้าประตูวาร์ปนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ถ้าคะแนนเซิร์ฟเวอร์นะผมก็ให้สัก10นะครับ ถ้าให้20นะครับ เต็ม20นะผมให้10ก็พอแม่งเถื่อนที่หาย <laughs> เฮฮาแล้วตัวอะไรเนี่ย ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นเมื่อกี้เรามาไม่ได้สำรวจนะ เป็นหลังนี้ทูโอ้เป็นบ้านนะครับ ขนาดนี้มึงยังเป็นเงินเหรออ๋อ กูเข้าไปดีกว่า มึงแดกนานยัง เมื่อไหร่มึงจะอิ่ม โอ้กินอันเดียวเนี่ยมึง โอ้ ไอ้ เอาไม่มึงกินละ เสียเวลาสัตว์ สำหรับคนที่อยากเล่นนะก็ใต้คลิปเลยนะ ข้างล่างนี้เลยนะส่วนประตูนรกก็ไปเลยเว้ย มึงเปลี่ยนใจกูไม่ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ยสัตว์ช้าสัตว์ นี่ประตูนรกก็โอ้โหลาวานะ ว่าติดไว้เหมือนเดิมดีละ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มันก็ไม่รู้จักเอาโปรเทคมาวางไว้นะสักหน่อยนะ แม่ง เหี้ยมากเลยนะ ก็วางไว้สักหน่อยเดี๋ยว นะเรามาโดกันนะพอ โดทำไมอะโดทำสะพานกลับครับ โอ้โหกระตุกครับ โอ้โหมึงเซิร์ฟกากเหรอหรืออะไรอะโอ้โหโอ้โหโอ้โห frame rate 7หรือ8เนี่ย เดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบนะ เดี๋ยวเรากลับเมืองก่อนนะครับ กลับ spawn ครับความ lag อีกหาย lag แล้ว หรือว่า lag อยู่วะ โอเคนะ เราก็จะไปที่ วอลนะ เพื่อเป็นการดูเป็นการเช็ค มันบอกว่า spawn นะครับ เราก็ไปกันเบยนะ ไปเบย นี่นะครับ เราจะไปที่ วัดเด้วัดเด้ฮัลโหลเย่เย่เย่ เราจะไปกันเลยเบยปากันด้วยกัน นาย ไรครับไรครับ นี่นะครับ เราทักกันหน่อย แล้วมาด้วยเลย แล้วก็จะ มันบอกว่า ไปหาที่สร้างบ้านกันป่า โอ้ มีใจดีครับ ครับผม ครับผม ขั้นแรกเราก็ต้อง เอ้ย ที่นี่มันเป็นเกาะหรือเปล่า เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ยัง เฮ้ย มันมีแค่นี้เหรอ หรือว่า อ๋อ สถานที่สร้างบ้าน เราจะเอาแบบเจ๋งนะ ตามเรามานี่นะ เราจะเกียนก่อนนะครับ เราจะ ทะเลทราย บ้าน ป่าไม้นะครับ นี่ โอ้โห มาแล้วเจอ โอ้โห นี่เนี่ย โอ้โห เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ part หน้า See you again เจอปืน โอเคนะครับ เราก็มาขอสักนิดนึงนะ อันนี้ก็คือโซน ตีบวกเอา EXP 2 นะครับเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ จะให้เรามากดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วจะยิงพวกผีออกมา โอ้โห มันก็เต็มเลยนะ มันก็จะบูมมา ครับ เราเลือกแล้วฟันนะ สดตกลาวาไปเลย ลาวาไปเลยนะ แม่งมันไม่ตกนะ เลเวล นี่นะครับ ก็ขอนิดนึงนะ ขอนิดนึง ขอนิดนึง บูม มา เราไม่ต้องยิงให้เสียเวลา เวลา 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 นี่นะครับ เดี๋ยวเราไป อันนี้ก็ค่อนข้างจะใช้ อันนั้นกินสเปคเยอะนะ ก็แหลกนะ เพราะว่า มันเซิร์ฟมันใหญ่มากเลยนะครับ ดูนะ โอ้โห ดูดิ มันซ่อนไว้อะ ทางไปฆ่าผีเก็บเงินนะครับ นี่นะครับ ทางนี้ มันออกไปข้างนอกนะ เห็นตรงนั้นไหมครับ มันเขาเรียกว่า อะไรวะ โอ้โห กระตุกสัตว์ กระตุกแบบสัตว์ๆ ง่ายๆนะ กระตุกแบบนี้เราต้องใช้สูตรโกงสักหน่อย นี่แบบนี้นะ โอ้โห แหลกเลยอ่ะ นี่ครับ เอ้ย เอ้ย เราไม่ใช่แอดมินเนี่ย ลืมไป เราเป็นแค่ player เราก็ตั้งมา time set set 1 นี่นะ มันก็บอกว่าคุณต้องเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นก่อน คุณถึงจะใช้ได้นะ เดี๋ยว เอ้ย อะไรวะ เสียงอะไร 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 เดี๋ยวขอไปเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอจบ part เลยนะครับ ว่าทำไมต้องมาต่อ ก็ผมเพิ่งนึก ผมเพิ่งเห็นนะว่ามันมาทางนี้ได้ อย่าระเบิดนะไอสัตว์ เดี๋ยวกูได้ไม่คุ้ม กู ไม่ได้เงินเลย ไม่ได้เงิน กูจะต้องเอาเงิน โอ้โห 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 ตัวน้อยๆ เราจะ อันนี้ข้างหลังมันก็จะติดป้ายเขียนเป็นสปาวของแต่ละอันนะ แต่มันปิดไว้นะช่างมันนะ เราก็มากดต่อนะ ก็ถอยออกมาห่างๆก่อน อย่าให้มันระเบิด ไอสัตว์กูได้ไม่โอเค ได้คุ้มอยู่นะ แบบนี้นะ มันก็จะ โอ้โห มีคนบอกให้ TP นะ ใครวะ เดี๋ยวค่อย TP นะ ฟันก่อนนะครับ ค้าง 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 กูเดินตกลาวาไอ้สัตว์ ไปเจอแมงมุมแล้ว แล้วมาฆ่ามันนะครับ มึงไปไหนไรสัตว์ ไปไหนไอ้แซน นี่แล้วเราทำมันนี่ดูนะครับ โอเคนะครับ ได้ 61 บาทนะ สำหรับ part โอ้โห creeper สำหรับ part นี้ก็ ขอจบไปเพียง เท่านี้ นะครับ